สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นะคะ นุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ มารีวิวอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Nun Wadee Channel นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นช่องที่นุ่นจะมารีวิวรถยนต์มือสองนะคะ บอกเลยว่าแต่ละคันที่นุ่นนำมาเสนอนะคะ ก็จะเป็นรถสวยคุณภาพเกรด A ทุกคันอย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะนุ่นมาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ รุ่น 1.5 ตัว J คันนี้ได้เป็นปี 2018 ด้วยนะคะ ก็ในส่วนของราคาขายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองนะคะ ก็มาเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆตัวรถพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับ Toyota Vios โฉมนี้นะคะ ก็เป็น Vios โฉมเจนที่ 4 นั่นเองนะคะ ลักษณะโดดเด่นของ Vios โฉมนี้เลยนะคะ จะเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นในลักษณะรูปตัว Y สีดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเอง ข้อดีของ Toyota เองเลยนะคะ อะไหล่ไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญนะคะ ก็มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ 7กไก่ยหญิง 7713 กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวของ Vios โฉมนี้อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ที่ออกแบบมาในลักษณะของ piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยและดูใหม่ minor change ด้วยนะคะ มาต่อกันในส่วนของไฟด้านหน้านะคะสำหรับชุดโคมไฟหน้าของเขานะคะ ได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ก็ดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ดูเรียวขึ้นนะคะ และที่สำคัญชุดโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของล้อกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับโฉมนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ แต่ว่าคันนี้เจ้าของคนเก่าเขาได้มีการเปลี่ยนเป็นล้ออัลลอยนะคะ ของเดิมแท้จากโรงงานเหมือนกันนะคะ ก็ได้เป็นขนาด 15 นิ้วนะคะ เป็นล้อแม็กซีลูของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ และในส่วนของตัวยางของตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลย ซึ่งในส่วนของตัวยางเองนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ 17 ปี 2020 ด้วยนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะ นี่นุ่นให้ดูกันอย่างใกล้ๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวหน้ายางเองนะคะ ดอกยางยังลึกๆหนาๆอยู่นะคะ ก็ใช้งานได้อีกยาวไกลนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวที่ติดอยู่กับซุ้มล้อนะคะ อันนี้ก็สภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะมาต่อกันในส่วนของกระจกมองข้างกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นแบบพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกก็ด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ได้ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถ มีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ คันนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วนะคะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไปด้วยนะคะ และในส่วนของตัวกระจกเองนะคะ เห็นไหมจะเป็นในส่วนของกระจกเดิมแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ เห็นไหมคะ จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ Toyota อยู่แบบนี้นั่นเองนะคะและในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ก็ได้สีเดียวกับตัวรถนะคะ ทั้ง4บานเลยสำหรับสีของตัวรถคันนี้นะคะ ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูใหม่ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะคะ เป็นสีเดิมไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากับสีแต่อย่างใดเลยนะแล้วก็ในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบเบนซินล้วนนะคะ ยังไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย แล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้ตัวนี้จะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 นะคะ E20 แล้วก็ตัวนี้รองรับถึง E85 เรียบร้อยแล้วนะ มาต่อกันที่ด้านท้ายกันดีกว่าเนาะสำหรับไฟท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นไฟท้ายที่เป็นหลอด LED นะคะ แล้วก็จะมีการตกแต่งในส่วนของเส้นโครเมียมนะคะ ในชุดของโคมไฟท้ายนะคะสำหรับชุดโคมไฟท้ายเองนะคะ ก็มีครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะคะ ก็อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะคะ มีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนรุ่นของเขานั่นก็คือ Vios นะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองนะคะ และรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นก็คือตัว E ตัว J นั่นเองนะคะ ในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เห็นไหมเชื่อมต่อนะคะ ระหว่างไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ มาพร้อมให้กับเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 2 จุดนะคะ ซึ่งข้อดีของเซ็นเซอร์ด้านท้ายเองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณนะคะ ที่ไว้เตือนให้ระวังและทำการหยุดนั่นเองนะคะนี่นะ และเดี๋ยวต่อไปนุ่นจะพาไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ สามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่า Toyota Vios นะคะ เป็นรถซิตี้คาร์ขนาดกลางนะคะ มีพื้นที่ภายในก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านล่าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะนี่แล้วก็สำหรับด้านล่างเองนะคะ ก็จะมีครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือนะคะ ส่วนแม่แรงอันนี้จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะคะนี่แล้วก็สำหรับโครงสร้างด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของรอยทางมะพร้าวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ พวกนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะอันนี้นุ่นนะอยากจะรีวิวให้คุณลูกค้าได้เห็นอย่างละเอียดเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยู่ไกลๆไม่สะดวกมาดูรถนะคะ นุ่นบอกเลยว่าแต่ละคันที่คัดสรรมาให้นะคะ ก็คุณภาพเกรด A ทุกคันนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งหมดเลยนะคะ ว่าเราเน้นขายโครงสร้างเดิมๆนะคะ หรือว่าใครสนใจอยากจะดูรูปข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อนุ่นมาได้เลย ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะเดี๋ยวนุ่นจะพิมพ์เบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับโครงสร้างด้านท้ายนะคะน็อตฝากระโปรงสีเดิมเลยนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะทั้งสองฝั่งเลยนะคะเห็นไหมให้ดูกันอย่างใกล้ๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวยืนยันได้เลยนะคะว่าฝากระโปรงเดิมๆนะคะไม่เคยโดนชนท้ายไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าถอดไปทำสีอย่างแน่นอนสามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะสภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานพวกนี้อยู่ครบนะคะเนี่ยรอยเม็ดอาร์ตโครงสร้างพวกเนี้ยมาจากโรงงานคืออยู่ครบสมบูรณ์เลยนะคะขอบยางห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายไม่มีรอยฉีกขาดอย่างแน่นอนนะคะก็สบายใจได้เลยนะคะว่ารถที่นุ่นคัดสรรมานำเสนอนะคะในช่องของนุ่นเองนะจะต้องเป็นรถที่ดีแล้วก็มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของภายในกันดีกว่านะ สำหรับคันนี้นะคะของเขาอะภายในจะได้เป็นแบบคุมโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะเรามาดูที่แผงประตูด้านในก่อนเลยนะอ่ะสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะได้สีดำแบบนี้เลยนะคะแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยมาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนขับขี่เนาะมีช่องเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ ต่อกันในส่วนของภายในนะคะนี่ มาเริ่มที่ตรงนี้เลยจะเป็นในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนะคะเราสามารถดึงออกมาได้เลยแล้วก็วางแก้วน้ำก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนขับนั่นเองนะคะถัดลงมาด้านล่างนะคะก็จะเป็นในส่วนของโหมดการลื่นไถลนะคะตัวพับหูกระจกมองข้างปรับกระจกมองข้างนะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยอันนี้คือรถเข้าใหม่นะคะยังปรับสภาพมาแค่บางส่วนนะคะยังไม่สมบูรณ์ 100% นะคะก็บอกเลยว่าหลังจากปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ สำหรับพวงมาลัยตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านนะคะมาพร้อมกับแอร์แบ็กจำนวน1คู่หน้านั่นเองมาเรามาดูในส่วนของราคาและก็เลขไมล์ของตัวรถคันนี้กัน สำหรับคันนี้เองนะคะก็จะมีในส่วนของป้ายฉลากรถยนต์ใช้แล้วนะคะก็เป็น Toyota Vios 1.5 ตัว J ปี 2018 นะคะตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,317 กิโลนะคะก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะไม่มีเขียไม่มีก็ขายกันตามการใช้งานจริงๆเลยนะ มาดูในส่วนของคอนโซลกลางกันนะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียง CD สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลยมีช่องเสียบสาย USB เสียบสาย AUX ได้ด้วยนะคะถัดลงมาด้านล่างจะเป็นในส่วนของระบบแอร์นะคะเป็นแอร์แบบอนาล็อกปรับความเย็นความแรงพัดลมได้ตามใจชอบเลยมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะขั้นบันไดแบบนี้เลยนะและในส่วนของตัวเบาะเองนะคะก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มนะคะซึ่งเบาะตัวนี้เป็นเบาะเดิมแท้ที่มาจากโรงงานด้วยนะคะสำหรับตัวเบาะผ้าเองนะคะถามว่าดีไหมดีตรงที่ว่ามันไม่อมความร้อนนะคะแล้วก็ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะ มาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ก็สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเองนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ก็มีสาย belt ให้ถึง 3 เส้นแสดงให้เห็นถึงความปลอดภัยขณะใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้าอันนี้คือมีให้ครบทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและก็แถวหลังนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรนั่งเหยียดเท้าได้แบบสบายๆเลยนะคะ เพดานด้านในก็ค่อนข้างสะอาดโล่งโปร่งแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยมาอย่างแน่นอนนะ สุดท้ายที่จะพลาดไม่ได้สำหรับในคลิปนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะขนาด 1,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ฝาสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ก็เครื่องยนต์นะคะเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ก็ฝาเครื่องไม่เคยเปิดน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ และที่สำคัญไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องยนต์แม้แต่เล็กน้อยเลยนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ว่าตรงกับสำเนาเล่มรถทุกตัวอักษรเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกันดีกว่านะนี่ดูใกล้ๆเลยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆก็จะเห็นในส่วนของโครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะน็อตแก้มด้านซ้ายนะคะ ไล่มาในส่วนของคานด้านซ้ายเลยนะคะ เห็นไหมคานด้านซ้ายเดิมๆทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายกับคานด้านหน้านะคะ คานด้านหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานนะ และตรงนี้ก็จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและคานด้านขวานะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของคานด้านขวาด้วยนะ แก้มด้านขวาแล้วก็สติกเกอร์มอก.ที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คนะคะ เม็ดอาร์ตสภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่ครบเลยนะคะ นี่แล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ จากโรงงานทั้งหมดเลย ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะต้องมีตราประทับของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันว่าฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนั่นเอง แผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดอยู่กับฝากระโปรงก็สภาพยังดียังสมบูรณ์อยู่ครบน็อตกิฟทุกตัวสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ และสิ่งสำคัญเลยนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองเลยจะมีสติกเกอร์ทั้งหมด 3 จุดนั่นก็คือสติกเกอร์มอก.สติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน และสติกเกอร์สีอยู่ครบทั้ง 3 จุดเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เรารับประกันเลยนะคะ เรื่องโครงสร้างนะว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบเล่มทะเบียนได้ทุกคันนะคะ แหล่งที่มาที่ไปชัดเจนด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ รุ่น 1.5 ตัว J ปี 2018 นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ